ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งก็ ใน ระยะนี้เนาะ ก็เข้าสู่ฤดูหนาวกันแล้วนะครับ วันนี้ก็ ออกไปทำงานข้างนอกเนาะทำงานกลางแจ้งก็ลมแรงมากเลยนะครับ ได้ยินข่าวว่า ลมหนาวเนี่ยอาจจะลงมาอีกระลอกหนึ่งเนาะอุณหภูมิก็จะลดลงนะครับ ก็ฝากเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ร่างกาย ปรับตัวไม่ทันอาจจะทำให้ไม่สบายนะครับ ก็วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์หวยให้กับ พี่น้องได้รับชมกันเนาะก็เป็นการ วิเคราะห์ สูตรเด่นล่างนะครับหวยรัฐบาลไทยเนาะงวดประจำวันที่ หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดนะครับ ก็ งวด ที่ผ่านมาเนาะงวดวันที่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ ผลลัพธ์เนาะที่วิเคราะห์ได้เนี่ยก็รู้สึกว่าจะ มาอยู่แถวหนึ่งเนาะก็คือมาแปดนะครับ ก็ ตำแหน่งที่ เข้าเนี่ยนะครับลุงตั่นวางตัวเลขสองตัวไว้ที่ แปดสี่สี่แปดเนาะ ปรากฏว่าหวยออก สามแปดนะครับก็ถือว่าพลาดไปแต้มเดียวเนาะ ในพี่น้องที่มีมุมมองที่แตกต่างเนาะก็อาจจะ จับชุดเพิ่มเติมกว่าโชคดีกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ หนึ่งธันวาคมนะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดู สูตรเด่นล่าง หวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดนะครับ ซึ่งในการ วิเคราะห์ สูตรให้พี่น้องได้รับชมกันในวันนี้เนาะลุงตั่นใช้จะใช้กลุ่มตัวเลขนะครับจาก สามส่วนเนาะส่วนแรกก็คือ ตัวเลขจากรางวัลที่หนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็น กลุ่มตัวเลขจาก รางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็น เลขหน้าเลขท้ายเนาะสามตัว ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับซึ่งก็จะใช้ตัวเลข กลุ่มนี้นะครับในการ หาผลลัพธ์เพื่อให้ได้ ผลลัพธ์สองแถวนะครับและค่อยเอามาพิจารณาวางเป็น ชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ งวดที่ผ่านมานะครับงวดประจำวันที่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับเลขหกตัวก็คือ อ่าหนึ่ง แปดเจ็ดเนาะ หนึ่งแปดเจ็ดสองสองหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้คือรางวัลที่หนึ่งนะครับ ส่วนเลขเลขท้ายสองตัวนะครับก็คือ อ่าสามแปดนะครับ อ่า เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งก็คือ ศูนย์สามหกนะครับ ครั้งที่สอง ครั้งที่สองนี่เก้า สองสาม นะครับ อ่าแล้วก็ ท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือ เก้า แปดศูนย์นะครับครั้งที่สอง ห้าสี่เจ็ดนะครับห้าสี่เจ็ดเนาะอ่านี่ก็คือ ครั้งที่สองนะครับ การ หาผลลัพธ์นะครับแถวแรกเนาะลุงตันจะใช้ หลักหน่วยนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ อ่าก็คือ ตัวนี้เนาะก็คือหนึ่งนะครับแล้วก็ หลักสิบ อ่าเลขท้ายสองตัวนะครับ ก็คือหนึ่งครับกับสาม เนาะ อ่าตัวบวกก็คือหนึ่งบวกสามนะครับ อ่า อีกคู่หนึ่งเนาะจะใช้ หลักร้อย หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็คือ ตัวนี้เนาะสองกับ หลักร้อย ท้ายสามตัวครั้งที่สอง สามตัวครั้งที่สองก็คือก็คือกลุ่มตัวเลขตัวนี้เนาะหลักร้อยก็คือห้า เนาะ ตัวบวกก็จะเป็น สอง กับห้านะครับทีนี้ก็มาดู ผลลัพธ์ที่ได้นะครับหนึ่งบวกสามเป็นสี่เนาะ บวกลบหนึ่งก็จะเป็นห้าเป็น สามนะครับ สองบวกห้าเป็นเจ็ด อ่าเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแล้วก็ลบหนึ่งเป็นหกเนาะ อ่าทีนี้ก็ จะเอาตัวเลขกลุ่มนี้นะครับมาพิจารณาเนาะหาเลขเด่นแล้วก็ วางเป็นชุดสองตัวนะครับ ทีนี้ก็มาดูเด่นกันก่อนนะครับ เด่นประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับก็จะมีสี่ ลุงตั่นให้สี่ห้าแล้วก็หกนะครับ อ่าทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวเนี่ยนะครับลุงตั่นก็จะ วางแบบ จับไขว้เนาะแบบหรือหรือว่าแบบ เก้าประตูนะครับ โดยจะเริ่มจาก ตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ เริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือหก สาม หกสี่ หกห้าเนาะ อ่าแล้วก็ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับ อ่าแล้วก็อีกแถวหนึ่งเป็น แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ชุดสองตัวนะครับที่วิเคราะห์ได้จาก ตารางข้างบน นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็น แตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในการหาผลลัพธ์เนาะในการหาผลลัพธ์เนี่ยพี่น้องก็ได้รับชมกันเนาะ กลุ่มตัวเลขที่ลุงเอามาใช้ในการ หาผลบวกเนาะก็จะเป็น ตัวเลขจากงวด ที่ผ่านมานะครับก็คืองวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับเป็นตัวเลขจาก รางวัลที่หนึ่งเนาะเลขหกตัวแล้วก็ เลขท้ายสองตัวนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็น สามตัวหน้า ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วก็ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเหมือนกันนะครับก็จะเอาตัวเลข ในสามส่วนนี้นะครับมาหาผลบวกแล้วก็เทียบ สถิติ ย้อนหลังไป สามงวดนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับ ให้มาวิเคราะห์เป็น ชุดเด่นแล้วก็ชุดสองตัวนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ